ดูผู้ชายอาบน้ำจ้า เฮ้ยโอ้ยนึกว่าผู้ใดหาขวมือเอ้ยบอกแฮ พี่บานั่นนึกว่าผู้เอาทางไหนหาขวมันนี่
ไม่พาไปเล่นน้ำอาศัยจังหวะไงนี่แหละ
โอ้ย
เอาเด่นเนาะ
เนี่ยได้กันได้น้ำกันมาตัวนี้ นึกว่าผู้บ่าวทางไหนเด่นน้ำว่าสิลงมาทายอยู่
เอียง เอียงอีกเนี่ยลงไปแล้วผม
ขับขับรถมาเมื่อยๆถ้าจะไปนอนเนี่ย
แม่นสะออนน้ำปันเล็กน้อยสะออนน้ำปันเล็กน้อย
ถ้ากันไม่เล่นน้ำ น้ำยังมามาแข่งกันโน้ มามา ตั้งก่อนไหม ก็เป็นการที่สปันการ
ยัง
ว่ายน้ำแข่งกันครับ ส่วนสูงบุเกียว เฮ้ยมามา เอาท่าเด็กก็ได้นะ
ไปกลับบอก
รถมาออกไปครับเลยบน
บอกว่ามันโดดเอา
นะโดดเลยบ่ อันก็ยังกันนั่นนะบ่ เฮ้ยกรรมการกรรมการกรรมการนำนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกัน
เฮือนแล้ว
น้องมือบ่ น้องเจ้า
หนึ่ งสองหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชี้ได้ไหม ขอชี้ระวังไฟ
หนึ่งสอง
มีเดี๋ยวขอชี้ระวังไฟไหม
เข้าที่ระวังไป บอกว่าเนี่ย คือจะมันขี้โกงนี่ละอาม
พี่โฟมยัง พี่โฟมยังเนี่ย
บ่รู้อ่ะ
สิออกตัวแนะนำป่ะ ฮะ ฮะ
ไป
ออกตัวแนะนำบ่
ไป
โอ้ยเมื่อย โอ้ โอ้โอ้ยเว้ย พอแล้วไป เฮ้ย
ปานเล็กหน่อยเนาะ
เอ๊ะ บ่ไหว ต้องขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนครับเพราะว่าขับรถมาขับรถตลอดทางเลย
เจ็ดแปดร้อยโลเนาะ
บ่ได้พัก เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนแลงกันครับเบิ่ง เบิ่งแนวอื่นก่อนฝ่ายน้ำบ่ไหวแล้ว
<laughs> นี่ค่ะมองเฮาพักอยู่ชั้นสองเนาะค่ะนี่ ติดกับสระน้ำเลย
บ่รู้กันนะเบิ่งเมืองหรอเนาะ
ไปเบิ้งอันนั้น นอนต้นขึ้นยังไป กาดหน้ามอโอ้ยสาว มอชองามแท้เด้อ
บุยเหมือนส่อใหญ่
หาไป
จิบกาแฟ
<laughs> โอ้ยไอ้นางบัน
เนี่ย
<laughs> ตกใจหมด
เจ๊ใหญ่ครับจิบกาแฟเบาๆนั่งชมวิว
เอามาจิเบิ่งทางทางพี่ สระว่ายน้ำแหม่ โอ้ย นางบิดทาง
เฮ้ย ถ่ายรูปให้บ่
ให้ให้อยู่
เราว่าจะไปม่อนแจ่มครับ
ม่อนแจ่มค่ะวันนี้ แต่เราตื่นสายนิดนึง
เดี๋ยวถ่ายรูปให้นางงามกันครับ เนี่ยขี้เดียดเด้ว่ะ ตื่นมาแต่งตัวมาจิบกาแฟโอ้ยคักแล้ว
เอาความสุขนานๆทีแหม ฝันแบบนี้มานานแล้ว
ฝันเหมือนกันมีกระจกทำไม
อุ้ย
ถีบลงไปเลย
เฮ้ยอย่าวางเส้น
อ่ะ
ได้แล้วบอก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองเขานับไปสิว่าหนึ่งสองเขา
เอา เอา
เออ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 
เอา อืม
เอีย
เห็นจังซี่อ่ะ
ยังเอีย
ไว้ยาซุ่มเขา
เอีย
ไว้ซุ่มเขา มวย ซุ่มเขาภาษาเต็งแต่มึงโดน เขาเปี้ยเลยว่าต้องซุ่มเขาเคยขนาดนั้นหรอ
เตียงสุดผู้โอ้เตียงผู้บ่าวครับห้องผู้บ่าวนอนผู้เดียว
เอาเด็กมาอยู่บอก
เด็กยัง นั่งกินข้าวเมื่อคืนนี่กำลังเสียบๆอันกิน
อันเนื้อไปกินที่หลังที่มันเต็มก่อน
เออกินเส้นกินหยังเออพวก <coughs> พวกเนื้อหมูแดงพวกอันนี้ไว้ที่กินที่หลังตกเป๊ะลงรถโอ้เบื่ออารมณ์คักแต่เนาะว่ะ
ว่าเป็นคนอยากกินน้ำบ่จะขอบอก
กินกับข้าวอยู่หัวเราดึก
บัวจะมาซื้อมา
บอกเขามีทองอยู่ใส่
ว่า
ถือไปอยู่บ่ถือไปนำเนี่ย
คือแล้วเนาะคือแล้วเนาะคือไปเว็บไหม
คือยังไงเคยกิน
ไปเอาไป
โอเคผม อันนี้ไว้ของกล้องเลย
เปลี่ยนแผนครับตอนนี้เรากำลังจะไปดอยสุเทพเบิ่งเบิ่งบรรยากาศในเมืองเชียงใหม่ครับ
ว้าวว้าวว้าวเห็น
กล้องเห็นบ่จะเป็นเห็น
ภูเขา
หลังภูหลังเอ่อเขาเรียกหยังภูเขาเลี้ยวไปรอบๆเนาะเป็นภูเขาหมดเลย บรรยากาศโคตรดี
เพิ่นแล้วทาครีมอองลองกลมกลืนกับบ่าวเชียงใหม่เพิ่นแล้ว
คิดจะแอวเหนือแอวเมียได้หรือยัง
<laughs> แคปสั้นเนาะนี่ <laughs> ได้การนี่เลยว่ะ
ไปไปเดี๋ยวเราไปดอยสุเทพกันครับ
ค่ะ
เมืองครับ เมือง เชียงใหม่ ชอบมากเลยครับมันเป็นภูข้างหลัง เดี๋ยวไปเจอก็เป็นภูบรรยากาศก็ดีครับ แต่ว่าหันมาทางซ้ายสิบ่ดีจักหน่อย เราไปเบิ่งธรรมชาติอันน่าสวยงามเราดีกว่าบ่ต้องหันซ้าย
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นดอยโว้ยบ่แม่นขึ้นนั่นอันพันนั่นมหาลัยบางอย่างนี่อุทยาน
อันนี้บ่แม่นเด้อ
แห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย มัน
ต้องเลยไปอีกบ่
อนุสาวรีย์ได้นี่ ไปเลยแมนไปเลยตามเส้นทางไปเลย
ไปอีกดิ
นี่ล่ะไปเลย ไปเลย ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยค่ะ จะไปพ้อกันอยู่นะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ไม่ต้องสูงสูง
บรรยากาศดี
นี่ค่ะ
แต่ว่าเสียวๆจังหน่อยครับขับรถ
<laughs> โซเฟอร์มันบ่ค่อยเส้นทางเกี่ยวกับภูเขา
เนี่ย
ค่ะบรรยากาศเอาเหมือนจะอ้วกเลยค่ะโอ้ คืนน้ำลายหลายๆศีรษะนี่ค่ะทางศีรษะศีรษะ ทุกคน บ่หากจะสิว่าจังไดเนาะค่ะ
พอได้ท่านได้มากับโซเฟอร์มืออาชีพ
เหรอ
เส้นทางนี้เราไปได้หมดแต่ไม่รู้ว่าเราจะถูกไปถูกทางไหม
เขาผ่าน
ไม่ถูกเราก็เดินสองรอบ
เขาผ่านมาแล้วทุกซอกทุกซอย
เออ
ซอยตันเขาก็ผ่านมาแล้ว
<laughs> ระวังช้างเผือกนี่
สั่งปลาสั่งปลา
อ่า
โค้งหลายจังหน่อยครับผู้ใด
อยากมากกับมา
หัดขับรถใหม่ๆนี่บ่แนะนำให้ขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวจะเสียวแต่ถ้าคนบ่ย่านความสูงก็บ่เป็นหยังครับ
กับมาได้ เดี๋ยวไปพอกันอยู่เนาะค่ะ
ไปมันไซเนาะนี่เนาะ
อันนี้เขาขึ้นมาได้จัก กิโลแล้ว
อาจจะเหลือประมาณจักสี่ห้าโลเด็ดประมาณนี้
อ่าได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
ภูเขาไฟฟ้าภูพิง ตำหนักภูพิงบอกว่า เพราะว่ากีฬาสีลงอยู่โรงเรียนจะมีภูพิงภูพานจิรดา
อืม
ชนอีกก็ว่า ชนอีกว่า จำจำไม่ได้ละ
ค่ะบรรยากาศสูงมาก ขนาดมีกกไม้ บัง
วิธีศาสตร์เจ้าถิ่น
โอ้นี่นี่นี่มาทายหมองนี้พร้อมด้วยแฮมคุณต้องจอดตรงนี้ให้เราด้วยนะ
จอดนี่แหละมัน
จอดได้นะ นี่เห็นไหมจุดชมวิว
ลงจอดวะ
แม่
เส้นระวังจอดตรงนี้
อุ้ยหมาคือไรเดี๋ยวพี่ฟ้าชอบเลยด้วยนี่
เพราะมีวงจอด
โอ้โหโอ้โห
ซื้อลูกชิ้นเรียบ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ
บุ ย
<laughs> นี่ค่ะตากล้องส่วนตัว
มาครับจะพามาเบิงเอ่อ จุดข้างบนแล้วก็เลี้ยวลงไปในเมือง ข้างล่างเมืองเชียงใหม่ครับ โอ้เสียวๆจังหน่อย อือหือ โอ้เสียว นี่ครับ ยังบ่มีขากล่องครับลนปกซะหน่อยข้างล่างจะเป็นเมืองเชียงใหม่ครับ <laughs> เสียว ธรรมชาติล้วนๆ
โอ้ยยังไม่ทันสูงเลยนี่คุณ
เอ้ยถอยก่อนเสียว
เราชอบนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้นางงามก่อนครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันนะคะตากล้องส่วนตัวคนลองว่าหน่อย นี่ค่ะตามได้ตัวนี้เนาะ
นี่ ผมจะไพ่ไปเลยนี่ ผมมักไพ่
เอองามอยู่เจ้าของ
ผมมักไพ่กระเป๋าแบบนี้ไพ่ของเขา
อันนี้ ที่อื่นนี่ยี่สิบห้านะนี่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทของค่ะเนาะ
ที่อื่นยี่สิบห้านะ
เออ
ใช่ใช่
ครับที่นี่ก็ยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ
ยี่สิบยี่สิบบาทห้าอันร้อย
ใช่ไม่ขายทำเองอะทำเอง
ค่ะ
ไม่ใช่มืออย่างเดียว
ที่อื่นยี่สิบห้าที่นี่ก็ยี่สิบห้าเหมือนกัน
นี่ยี่สิบบาทเหมือนกัน
ค่ะ
เออเนี่ยเขาเอาเนี่ยแหละ
โอเค
นี่เขาบอกเขาเกลือบ่ล่ะ ไป
เข้ากันเดี๋ยวจ่ายตังก่อน
ไปยังทีเลย ของฝากด้วยครับของฝากพี่เก๋
เก๋ไก่สไลเดอร์
ทุกคนทุกไอ้นี่ไอ้ไม้ไอ้เมยมือนี่ไป หอดแล้วครับหอดแล้ว เรามาถึงแล้วอ๋อต้นเอียงน่ะ ย่อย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 ยังไง แต่ว่าตอนนี้ปวดฉี่ครับ <laughs> โอ้ไหวแล้ว <coughs>
ต้องเห็นที่ไหน
เขาจะวัดเท่าไหร่สามร้อยหกขั้นมันคือเท่าไหร่วะ
แม่น
น้องซื้อดอกขึ้นไปลูกยี่สิบ
อืม
ไปไหว้พระขอพรพระธาตุบนดอกก็ใช้แล้วนะ นี่ดอกใหม่ๆน้องยี่สิบจ้า
คือเด็กเออขยุเด็กเกือบยางดีอยู่
อืม อืม
เป็นลมนะ
เข้าน่าจะ อ่ะ อืม แต่เก่าอันคันเฮามาซื่อๆน่ะเด็กอันดอยเด้สิมาให้เฮาถ่ายรูปอยู่นี่
เศร้าคนบ่เนี่ย
น่าจะ อืม ทำบุญด้วยด้วยบุญด้วย
เป็นไง เศร้าเมื่อยจังวะ
ปาดละรถล่างเศร้าบาท คือคือ คือพอรถล่างเลยวะเศร้าบาท
คือยังได้หนังเหรอ อือหือ
ทำอะไรคะ
นี่
ขอเรียก ไปเรียกของเพิ่นได้หยังบ้านเบิ่นละนั่น
บ้านเพิ่นนะ
ลาวตัวบ่
บ่มี ส่งเมย์ก่อนครับ
<laughs> เมื่อกี้คือโซ่สเต็ปอยู่
เบิ่งทางสิไป คือไก่แท้เนาะ เคยขึ้นแล้วล่ะครับเคยขึ้นมารอบนึงแล้วแต่ว่าบ่รู้ตอนนั้นมาเชียงใหม่แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นดอยสุเทพ วันนี้ล่ะเพิ่งรู้นะขับรถมาเองมาครับ
ได้รสชาติไหมเนาะ
ไป ก็ก็เคยขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นอีกทีนึงไป เบิ่งผู้เฒ่าย่างครับสิตายแล้ว ใกล้ถึงแล้วครับ ยินดีครับ พระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร ฮอดแล้วฮอดแล้วดิ อ่านแล้ว มึงเกือบครับ ไม่แพ้รัก
น้องลาเนี่ย
ไม่แพ้รักแน่นอน
น้องลาเนี่ย
ไม่ยากเดี๋ยว
เราหีบเอวไปน้ำเนี่ยบ่ ใส่ยังไงเนาะนี่ <laughs> มันสิเหรอ แม่นเนาะค่ะสิ
นี่เลยพี่ก็จะใส่ให้
เป็นคนจังหวัดไหนค่ะกาฬสินธุ์ค่ะ
ต้องใส่ผ้าถุง อืม แต่งตัวจากว่า บ่รู้ว่าสิมาวัดเนาะ
อืมนึกว่าไปม่อนแจ่มไง
ที่แรกว่าจะไปม่อนแจ่มครับ
บ่ใส่กระโปรงมันก็ทายดูงามคือเก่าล่ะ
ก็เลยได้ใส่ชุดแบบนี้ ภายในครับ เฮ้ยคือหญิงไทยแต่ว่า มาเสี่ยงซิมซีนะครับเนาะได้หมายเลขเจ็ด เจ็ด
นี่ไงเราไปเลยเอาว่างแล้ว
ไปที่เจ็ดเปรียบน้ำชายคาน้อย ได้ยังอ่ะ อ่อนครับเหงื่อออกเลย
เขาบอกว่าห้ามอ่านให้กันฟังใช่ไหม
ครับผมตอนนี้ก็กระบายเสร็จแล้วครับ ไปบายเรียบร้อยครับ บ่แม่นธรรมดาเด้อครับเนี่ยย่างแม่เนี่ย เมื่อยเด้อครับเนี่ย
แต่ใครก็
ขึ้นไปเฮาขึ้นไปบายอีหยังเรียบร้อยครับ
ตัวบ่บ่ บ่ซ้ำผู้สิงเนาะ ผู้สิงสูงกว่า
น่าจะบ่ซ้ำหรอกผู้สิงน่าจะตายกว่าก็ก็ก็สูสีแหละมั้ง
แม่นบ่ ว่าผู้สิงสูงกว่า
ผู้สิงหกร้อยบ่วะประมาณผู้สิงน่าจะสูงกว่าอยู่ ครับผม คลิปนี้ก็มาไหว้ดอยสุเทพครับ พระธาตุดอยสุเทพบ่เขาเจ้าเอิ้น
ถ้า
เดี๋ยวตอนแรงๆถ้าบ่มีหยังผิดพลาดครับเจอกันที่ม่อนแจ่มครับ ครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับกับไอแอมเซเลบี้และตามน้อยๆครับผมบ๊ายบายครับผมอย่าลืมติดตามทุกคนครับ บ๊ายบายครับผม